ให้มันสมง่าย
มื้อนี้ผสม เขาเอิ้นผสมอีหยัง
ผสมดอก
วันนี้มาเที่ยวสวนสละของยายน้อย
ยายน้อย
ยายน้อย ยายน้อมจิต ต้องเอาเกสรตัวผู้มาผสมแม่นบ่
เดี๋ยวสิเอาสมให้เบิ่ง
อ๋อ คันซั้นมันบ่ใหญ่
คันซั้นมันก็เป็นอยู่ แต่ว่ามันจะบ่ตึง
มันบ่เต็ม มันบ่ติด
มันบ่เต็ม มันบ่หวาน
มันต้องมีการผสมแบบนี้
เออ เฮาก็ตัดออก
ไอ้ยาเหรอ เอ้า คิดว่ามันสิใหญ่แบบ อ๋อ
นี่เด้เกสรที่เก็บไว้นี่ นี่ เฮาก็เฮ็ดจังซี่
เกสรตัวผู้
นี่ นี่เกสร
เอาเกสรตัวผู้
เอามาแต้มใส่ยอดมันจังซี่
เอาเหรอ
นี่ เสร็จบัดทีนี้ แล้ว ก็เป็นหมากคือนั่น
อันนี้ผสมแล้ว อันนี้ ผสมแล้ว อ๋อ ต้องผ่านการผสมแบบนี้ บาดโธ่ เอา
มันเห็นอยู่สองพวงใส่เนาะ
อันนี้มันมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย ว้าย นี่ กำลังจะโต
กำลังจะเติบโต
กำลังจะแก่ เอ้ย ยังไม่แก่
โอ้ย บ่แก่ง่ายแหละ สมแล้วเนี่ย
อายุมันจักเดือน อันมันหมากมันนี่ ฮอด 2 เดือนบ่
5 เดือน
5 เดือน
โอ้ย 4 เดือน 5 เดือน
คือได้กินยากแท้
โอ้ย ก็ส่ำกันแหละกับมะพร้าวเนาะ
อันนี้อัน
กำลังติด
ว่าแม่นมันแห้งตาย บ่แม่น
บ่แห้ง บ่แห้ง
เหรอ อ๋อ สละมันเป็นแบบนี้
มันเป็นแบบนี้ นี่เห็นอยู่บ่หมากน้อย มันดำๆ น่ะ
อ๋อ นึกว่ามันแห้งตายแหม
บ่แล้ว
เหรอ
แห้งตายบ่ขนาดอันน้ำมูลอันนี้กำลังสิบาน
โอ้ ทุกคนดู แห้งๆ อย่างนี้ไม่ได้แห้งตายนะคะ เข้าใจผิด
แห้งตั้งโต
อ๋อ
ติดเบิดเลย
นี่คือสละ สละอินโด
ค่ะ สายน้ำผึ้ง
สละอินโดสายน้ำผึ้ง นี่ไงเจ้ายายน้อยกำลังผสม เอาเกสรตัวผู้มาผสม
อันนี้ก็ คันอยากให้มันใหญ่ไวก็จังซี่ นี่ดิ นี่ นี่ นี่
อันนี้คือตัวผู้
เออ น่ะมันติดเบิดแล้ว ดำๆ น่ะแม่นเบิดเลยนะ เห็นมันบานอยู่ไสเนาะ เห็นมันบานสองช่อเด้อมื้อเช้า
ทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้ อ้าว
เห็นบ่ มันติดเบิดแล้ว นี่น้อยๆ นั่น
ฉันละคิดว่า
ข้างในน่ะนะ
ฉันละคิดว่ามัน
เบิ่งเนี่ยน่ะ มันติดเบิดเลยนะ
นึกว่ามันปล่อยเอาไว้แล้วมัน
ดำปื้อๆ อยู่นะ
มันติดแล้วมันก็ใหญ่ของมันเอง
ก็ใหญ่ของมันเอง คือมัน
ไม่ใช่เนาะ
คือมันสิบ่ใหญ่นี่ล่ะ
ต้องเอาตัวผู้มาผสม
แม่น
อันนี้นะ
นี่ติดแล้ว คันห่างๆ จังซี่ละหมากใหญ่
อ๋อ ต้องเอาตัวผู้มาผสมอีก
ตัดออกให้มัน
โอ้ ดีดีดี โอ้
มันหน่อยเด้อ
ยิ่งก็เลี้ยงลูกนะเธอแบบนี้
<laughs>
ตัดผมให้มันอีก
เออ
นี่ผมมันนี่นี่
ตัดอันกาบมันออก
หนวด
ที่จริงมัน กาบมัน เขาสิตัดแต่บ่ทันได้ออกหน่วย
เอาเหรอ
ฉันบ่มีเวลา
เออ เธอธุรกิจเยอะ
ไม่มีเวลาทำให้มัน นี่ดิ
ก็ดีแล้ว
นี่ดิ
ดีกว่าอยู่ซื่อๆ
บัดนี้มันก็จะใหญ่แล้วบัดทีนี้
โอ้ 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 โอ้
ต้นที่ นี่เดี๋ยวเธอมันแตกเนี่ย เธอเห็นบ่นี่ นี่
อ๋อ
นี่ นี่
นี่ต้องแกะออกแม่นบ่
เออ
ต้องเอาตัวผู้มา เอาเกสรตัวผู้มาโรย
แม่น นี่ เพิ่นจะออกบ่พร้อมกัน
แต่ว่ามันออกบ่พร้อมกันเนาะ
แม่น
มันต่างคนต่างออก บ่แคร์กันแหม
มันบ่แคร์กันเลย
ฉันไม่แคร์ <laughs> ฉันจะออกก่อน
ช่างมัน ฉันไม่แคร์ นี่เด้ จอบจอบ
ถึงเวลาฉันก็ออก โอ้
ซ้ำนี่ล่ะนี่
ซ้ำนี่หนึ่ง
เออ
แล้วมันก็สิใหญ่
แล้วมันก็สิใหญ่คือนี่ อ๋อ นี่มันดำๆ นี่แม่นเบิด
ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้ มันก็ใหญ่ มันก็บ่เต็มที่
ใหญ่ มันก็ลูกเหี่ยว
มันมีลูกหลอดลูกเต็มแม่นบ่
แม่น ถ้าเฮ็ดจังซี่จะเต็มเบิด
มันก็คือกันกับปลูกอีหยังเนาะ ที่ต้องเอาเกสร
บักอือ บักอือ
อ๋อบ่
คือเขาปลูกฟักทองนะ ฟักทองเขาก็ผสมเด้
นี่ เขาผสม
แห้งๆ นี่เธออย่าคิดว่ามันตายเด้อนี่
เอ้า แล้วคิดว่ามันตายนี่นั่นน่ะ
เอ้ย ตายจังได๋ ได้เบิ่งหมากมันนี่ดำเต็มอยู่นี่ พุ้น ไปถ่ายเอาพุ้น เบิ่งแน่พุ้น
โลโลโล อ้าว มึงแน่ มึงแน่ อันนี้หน่อมันสาบลาบอยู่ แสดงว่า
ในมัน อันดอกมัน ดอกมันหลังสาบลาบนี่เธอมันติดเบิดเลยเด้อ
เฮาละคิดว่าแม่นมันตายแหม
เธอมาเบิ่งเนี่ยมันติด